ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม poomgamertv ครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม GUNS UP Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ได้ ทำการอัพนะครับ อัพเอ่อพวก รั้วพวกกำแพงที่เป็นเลเวลไอ้นี้ไปแล้วนะ อันนี้ผมก็จะอัพ ไว้อีกนิดหน่อย อ่ะแล้วผมจะรอขึ้นบ้านเลยนะครับ ผมจะรอขึ้นเอ่อบ้านหลักนะ อันเนี้ย ศูนย์กองไอศูนย์กลางบัญชาการนะครับ ผมจะอัพ เลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดผม มีพอมีพอหรือยัง อ่ามีพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัพเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอใช้กำแพงแป๊บหนึ่งนะ อ่ามามามา เต็มโอเคครับทำการอัพเลยครับ นี่แล้วก็ทำการเร่งครับบ้านเอ่อศูนย์กลาง ศูนย์บัญชาการของเราจะเป็นเวลสามนะครับณตอนนี้แล้วก็ได้ ทหารใหม่มาหนึ่งนายนะ อ่า ขอรับของของไว้ อ๋อขอดูที่โกดังเอ่อตัวละครนะ อ่าอันนี้เป็น เอ่อ ทหารทั่วไปนะครับอันนี้ทหารทั่วไป เราขออัพขึ้นหน่อยนะ มีแค่นี้นะครับ ใส่ แมกกาซีนนะครับ คือกระสุนในการยิงมันจะมากขึ้นนะ โอเค แล้วก็เอ่อผมน่าทำการสร้าง กิลแล้วนะเอ่อพันธมิตรนะครับ ก็เป็นพวกประมาณกิลอะ ก็ยังไม่มีแค่คอเข้านะครับ ซึ่งกิลนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่ใหญ่ดิมีเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ผมให้ดู อ่าเอ๊ะไม่ใช่ผิดอัน นี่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 เหรียญทอง นี่นะ ผมอยู่อันดับสี่นะ ผมต้องเก็บเหรียญอ่ะถึงพันเจ็ดอ่ะ ผมถึงจะขึ้นลีก อ่าลีกเงินนะโหโคตรเยอะ วันนั้น เอ่อคลิปที่แล้วอ่ะอ่าคนที่อยู่อันดับหนึ่งอยู่ประมาณ ไม่ถึงพันครับได้พันนิดๆมาวันนี้โอ้โห ขึ้นไวมากครับ ก็โอเคแล้วผมจะทำการไต่ลีกไปเลยแล้วกันเขาเรียกว่าลีกแล้วป่ะผมไม่แน่ใจนะ เสียงผมก็อาจจะเบาขอโทษด้วยครับอ่าอันนี้เออเลดครับมันชื่อว่าเลดครับ อีกสองวันจะเข้าเบต้านะครับเป็น ซีซั่นพันธมิตรนะครับอ่า ก่อนเราจะอันนี้นะเราขอ เราต้องการทรัพยากรครับเราก็ต้องเป็นเลดนะ เลดแหละอ่ะเลดเลยครับเพราะว่าเราไม่มีทรัพยากรแล้วนะเพราะว่ากระสุนนี่เราก็ รอนะครับรับอาวุธได้ที่เอมนีอ๋อ ผมจะเลดเลยแล้วกัน ขอเพิ่มทหารนะครับ เราได้มาหนึ่งนาย ระเบิดมีบาบาบา อันนี้ไม่เอานะ รถถังยังไม่มี โอเคไป มา เราจะลงเลทกันแบบยาวๆครับ จากสามสิบ เอ่อ สามสิบเก้าเหรียญนะครับ เราเล่นเล่นไปเนี่ย เราจะได้มากี่เหรียญนะครับ ผมอยากได้สักห้าสิบหกสิบนะครับ จะถึงปะ ดูทรงไม่น่าถึงเนาะ เดี๋ยวผมปล่อย เอ่อ ฐานพันศึกก่อน ฐานพันศึกก็ดีนะครับ อันนี้เป็นสอง เอ่อ ดาวเงินนะครับ ผมเรียกว่าดาวเงินแล้วกัน น่าจะเรียกง่ายกว่ากันนะครับ โอ้โห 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 ตึงตึง ตึงๆเลยครับ ช็อตนี้ เดี๋ยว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  ผมลืมนิวเคลียร์ลง ก็ว่าล่ะ ปรับระเบิดควันไปหนึ่งทีครับ อ่า ผมจะเรียกทหาร อันนี้นะ หน่วยรบนะครับ หน่วยรบทั่วไปนะครับ มานะ กับทหารทั่วไป ผมว่าทหารทั่วไปก็มี เอ่อ ได้เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่า แต่ว่ามันก็กินพื้นที่นะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะ จะตี อ่า ไอ้ป้อมนั้นก่อนนะครับ มันจะ ถึกเกินไปนะครับ แล้วผมจะเอาพยาบาลมาเรื่อยๆนะครับ เพราะพยาบาลเรานี่จำเป็นมากนะครับ เพื่อจะให้ฐานเรานี่ยืนนานขึ้นเราก็ต้องมี เอ่อ พยาบาลนะครับ สายฮิวเยอะๆนะ ตอนนี้ผมมีพยาบาลอยู่ สี่ ตัวมั้ง สี่หรือห้าตัว น่าจะครับ ถ้าเกิดเรามีอยู่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ สี่ห้าตัวนี้ก็แบบเหลือๆครับ บอกเลย เกมนี้เราชนะชัวร์ อืม เดี๋ยวขอ ขอเดินหน้าอีก ระเบิดควัน ตูม ระเบิดนิวเคลียร์ ตูมเขาให้ ขอปืนเอ่อคนเครื่องระเบิดก่อนแล้วกัน โอเค เลทนี้เราชนะครับ อ่า เราเกือบแพ้ <laughs> ดูทรงเหมือนจะแพ้นะ แต่ว่าไม่แพ้นะ อ่า ก็ดีไปครับ เราได้ทองมา หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ ห้าร้อย นะครับ ผมจะตัดเศษนะครับ ผมจะอันนี้เอา อืม ผมจะเลทไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ลงเลทแบบเก็บทรัพยากรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพวกอันนี้อื่นนะผมค่อยไปอันนี้กันว่ากันนะครับ ผมจะลงเลทแบบเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นบ้าน เอ่อ ศูนย์กลางเวลสองนะครับ เนี่ย เนี่ย ดูตรงนี้นะครับ ของฝ่ายที่เราจะไปเลท แล้วก็จะเป็นทรัพยากรตรงนี้นะครับ ที่เราจะได้มานะครับ กับอีกสองอย่างนี้มันจะสุ่มให้นะว่ามันจะเป็นอะไรนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบฐานทัพที่เขาจัดนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคครับมา เริ่มเลย เรายังไม่มีรถถังนะ ไม่รู้รถถังมันเวลเท่าไหร่นะครับ ถึงจะได้นะ ถ้าเกิดมีรถถังนี่เป็นอะไรที่แบบตึงมากเลยนะ ผมดูทรงละ อ่ะ จัดมา ทหารพันศึกสิ อ่า ประมาณนี้ เหลืออีกหนึ่งนาย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ลงนะ ระเบิดควนไปหนึ่งที เดี๋ยวผมรอ อ่า แพทย์นะครับ แพทย์ แพทย์เราจะได้มีสองตัวนะครับในการเดิน ผมต้องทำลายป้อมไปหนึ่งป้อมครับ มันจะได้ง่ายไปหนึ่งที แล้วก็เอามาอีกหนึ่งตัว ระเบิดอีกหนึ่ง แพทย์อีกหนึ่งนะครับ แพทย์อีกหนึ่งนายนะครับ แล้วก็ผลขว้างระเบิดอีกหนึ่งนะครับ ผมจะเอาหน่วยจู่โจมทั่วไปนะครับ มาอีกหนึ่ง แล้วก็ระเบิดลงตรงนี้น่าจะได้สองหลังนะ โอ้โห ได้หลังเดียวครับ โอเค ผมผิดพลาดนิดเดียว อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เอ่อ นายแพทย์เรามีกี่คนแล้วเนี่ย <laughs> มันน่าจะเยอะอยู่นะ อ่า ระเบิดลง ตุ้ม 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 นี่เอาพลข่วงระเบิดมาครับ ข่วงระเบิดนะ ข่วงระเบิด อ่า ระเบิดลง ไม่เชื่อ ตูมเข้ามา แตกหนึ่งนะฮะ นี้เลทนี้เราก็ชนะแบบชิวๆเช่นเคยนะฮะ นี่บุ้มเข้าให้ เลทนี้เราก็ได้ทองหนึ่งพันนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ เจ็ดร้อย แล้วก็ได้ หีบมา หีบไม้มันหนึ่งหีบนะครับ หีบไม้เนี่ยมันก็จะให้ทรัพยากรที่ค่อนข้างดีอยู่นะ เพื่อไปอัพ เอ่อ พวกทหารเรานะ กับพวกอันนี้ เดี๋ยวผมขอ เอ่อ เหนื่อยเฉยเลย ผมขอรับของก่อนนะ อ่า อันนี้เป็นอัพพวกอาวุธ เอ่อ พวกของติดตั้งนะครับ เรียกง่ายๆก็ประมาณเกียร์นะ <laughs> ไอเทมนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอรับของก่อนนะครับ อาจจะเสียเวลาคลิปอาจจะยาวตรงรับของนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ ผมอัพเสร็จแล้วผมจะอัพเจ้านี่ขึ้น โอ้โห ไม่ถึง ต้องใช้ ห้าพันหก เลยอะเยอะมาก เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนละกัน อันนี้มันใช้ได้ เพราะผมก็ยังไม่ได้อัพนะ แล้วก็ใช้เพชรไปหนึ่งที่ น้ำมันครับ น่าจะเป็นรถถัง เราน่าจะต้องอัพ อันนี้ป่ะ วิศวะ เดี๋ยวผมจับวิศวะก่อนละกันนะครับ มันจะได้ช่วยในการ สร้างเร็วขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวผมลงเรทต่อแล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการรับของเกินไปนะ เอ้ยผมลืมดูว่า เออ บ้านมันเท่าไหร่ ขอโทษครับ ผมลืมดูว่าบ้านเรทที่ผมจะเรทมันเวลเท่าไหร่ แล้วก็ทับมันจัดยังไงนะ ก็ โทษด้วยแล้วกันนะครับ ทับเป็นประมาณนี้ หน่วยจู่โจมแล้วก็ เอาระเบิดควันลงนะครับ ก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็ขอบุ้มไปหนึ่งหลังนะครับ เพราะว่ามันแรงเกินไป โอเคผมได้ทำการเอ่อบุ้มไปแล้วนะครับหนึ่งหลัง ซึ่งเราจะเออเดินได้ดีขึ้นนะ อ่าเราจะโจมหน่อยสิ ผมจะบุ้ม บุ้มอันนี้แล้วกันทิ้งนะครับ มันจะได้ ไม่ออกมาอีกนะ มันจะออกมาไม่เยอะนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ไปเลยแล้วครับ ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ โอเค นายทหารเรามีเอ่อทหารแพทย์เรามีสาม สามตัวหรือสี่ตัว โอเค ประมาณนี้นะ ตูมเราไปตูม โอ้โห มาดีโดนสตันไปหนึ่งที นายแพทย์ครับ ผมเลือกนายแพทย์ <laughs> มันจะได้เยอะๆนะ โอเค ทหารเรา เรียกมันยิงนะ เราขอหน่วยระเบิดกับ อันนี้แล้วกันโอเค มานี่ อ่าหน่วยจู่โจมมาอีกหนึ่ง มาอีกสามครับ เบิร์ดไฟ อ่า raid นี้แล้วก็ชนะ เหมือนเดิมนะครับ raid ที่สามนะครับ ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ ก็ ไม่ว่ากันเนาะ ขอโทษด้วยแล้วกัน ข้อความมันเข้า มามามา โหลดช้าอยู่นะ โหลดช้าอยู่ อืม เอ่อผม จะอัพค่ายเอ่อที่ผลิตกระสุนนะ แต่ว่าผมยังผมว่าจะอัพวิศวะก่อน วิศวะนี่ใช้ หกพันแปดเลยนะครับ ทั้งทองแล้วก็อาวุธนะ ใช้เยอะมาก มาดูสิ ได้รองเท้า ได้ทองอาวุธ โอเค ถือว่าดีครับ ได้ทองอาวุธ ได้หมวก อืม แล้วก็ของ อ๋อ ของอัปเกรด อ่า ขออัพหน่อย สองพัน เอ้ย ลืมว่าจะอันนี้ อีกแล้ว อีกแล้ว เอ่อ เมื่อทหารทั่วไป เอ่อ อะไรเนี่ย เมื่อทหารทั่วไป ฝ่ายพันธมิตรตาย ทหารทั่วไป ภายในระยะห้าช่อง จะได้รับความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น แต่เวลาสามวินาที ไม่ซ้อนทับกับ ไม่ซ้อนทับกันนะครับ ลดค่าการเรียกลดลง ลดค่าการเรียกลดลงนะครับ อ๋อ อันนี้แล้วกัน ลดลงหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะมันจะแบบ ยังไงอะเวลามันรีใช้เงี้ยมันก็จะไวขึ้นนะครับประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวขอไป raid ต่อนะ ก่อนจะไป raid ผมขอ นี้ได้ปะ อันนี้ยังอัพไม่ได้ผมต้องอัพอันนี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวไป raid ต่ออีกนิดหน่อยนะ อันนี้ทอง อันนี้ขอรีแล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากได้อาวุธมากกว่าทองนะครับ ทองนี่มัน ค่อนข้างมีเยอะละ อ่ะอันนี้ก็ได้ บ้านเวลสองทับจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นหน่วย เอ่อพยาบาลปฐมพยาบาลนะไปแต่ผมอาจจะเบาขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ มา เราเลทครั้งที่สี่นะ มาครับ ปล่อยทหารพันศึกลงครับ อันนี้ไปอันนี้ไปแล้วก็จะได้ อีกหนึ่งนะครับ คือได้นี่ครับเป็นเอ่อพยาบาลครับผมจะทิ้งตรงนี้ลงเลย ตูมเราให้สวย มันเอ่อจะไม่มีถ้าเกิดเราเล็งตรงนี้นะครับมันจะ ทหารฝั่งศัตรูจะลดลงนะครับ จากทุกทีจะมาหกนะครับมันก็จะเหลือมาสามนะประมาณนี้นะครับ อ่า มา บวกไป ขอเล่นบ้านใหญ่เลยแล้วกันนะ นี่มันได้อยู่แล้วครับแต่ว่า damage มันจะน้อยนิดหน่อย ที่ หน่วยแพทย์ลง หน่วยเครื่องระเบิดลง โอเค ได้ระเบิดนิวเคลียร์นะครับซึ่งเราจะยังไม่ใช้นะว่าระเบิดนี้มันไม่สามารถทำบ้านเอ่อศูนย์กลางเอ่อศูนย์บัญชาการได้นะครับ ศูนย์กลางบัญชาการนะครับเราไม่สามารถทำให้มันพังได้นะ หรือว่ามันเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือมันอาจจะบั๊ก <laughs> ต้องลองนะครับเฮ้ย ตาย ไม่เป็นไรครับเรามีหน่วยหน่วยเครื่องระเบิดนะอยู่นะ พี่ได้สีม่วงมาครับ ว้าวสวยครับอย่างนี้สิ มาเราจะลงเลทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ มันกินเวลานานไปนิดหน่อยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวขอลงเลทอีก ครั้งนะครับเพื่อ ความรวดเร็วนะ อันนี้ไม่ได้ผมไม่อันนี้สี่ร้อย เจ็ดร้อยสูงสุดผมน่าจะเจ็ดร้อยละอ่ะโอเคไหม ผ่านเวลสองนะครับแล้วก็ได้อาวุธเจ็ดร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ผมลืม <laughs> เนาะ โอเค เปิดลงก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ขอบุ้มลงตรงนี้เลยกัน น่าจะโดนสองหลัง โอ้โห โดนสามนะครับ ก็เอานี้ลงระเบิดเควียงนะครับ ระเบิดควง สำลักไปหนึ่งที ตายละ ตายแล้ว หน่วยแพทย์เราไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค ระเบิดควันมา อ่ะ หน่วยแพทย์ไปอีกหนึ่ง หน่วยหนึ่งนายนะครับ อืม ตูมตูม ลืมเรียกครับ โอ้โห เรียกได้ไง ไม่เรียกได้ไงเนี่ย อ่ะ หน่วยแพทย์มาอีกหนึ่งนายนะครับ มาดิ มาดิ คนควงระเบิดนะครับ ขอแบบย้ำๆเน้นๆ อ่า มันไม่แตกจริงๆครับ มันไม่แตกจริงๆนะ มันนิวเคลียร์ลง เอ่อ ระเบิดนิวเคลียร์ลงบ้านมันไม่แตกนะ อืม บ้านเลื่อนไม่ลดเลยอะ โอเคครับ ให้สามดาวมา แล้วก็ของอีกสองชิ้นนะ ของอัปเกรดนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวที่เหลือขอรับของนะครับ จะเป็นการรับของที่แบบ น่าจะเยอะหน่อย ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ใครเบื่ออะไรก็ ขอโทษนะ <laughs> เกมนี้มันเป็นแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็ อย่าไปรีบนะครับ อัพเป็นเลเวลสี่เลยแล้วกัน ไอ้เดี๋ยวยัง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 ไม่อัพยังไม่อัพ ยังไม่อัพครับยังไม่อัพ ผมจะเก็บไว้อัพ เอ่อวิศวะก่อน วิศวะผมเหลือ สามพันกว่า ผมไปหาก่อน สามพันกว่า ใช้เพชรซื้อได้ปะ เพชรเนี่ยผมจะเก็บไว้เพื่อซื้อวิศวะนะเนี่ยมัน เออมันจะได้อีกหนึ่งตัวเลยนะวิศวเอ่อ ปถาปนิกเนี่ย สถาปนิกนะครับ เพชรพันห้าตอนนี้ผมมีเจ็ดร้อยสี่สิบ น่าสนน่าสนน่าสน ทองพันหนึ่งโอเคจัดเลยครับ ทองเรามีเยอะ ซื้อไปเลย โอเคอืมเอ้ยอันนี้ คลังอาวุธนะครับเราสามารถซื้อได้นะ เหลือสิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูของกัน หนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อย ผมเก็บซื้อหนึ่งร้อยดีกว่าสะสมดีกว่าเนาะ เนาะ โอเค ที่เหลือผมจะอัพไอ้พวกนี้มันอัพได้ปะ มอบหมาย ทั่วไปแล้วกันนะ สามารถอัพเกรดนี้ไม่ได้มันเจ็ดร้อยแต่ว่าอัพพวกนี้เล่นๆรอแล้วกัน อัพได้ปะ กำแพงอย่างเดียวละดูทรง อ่ะกำแพงก็กำแพง อัพอัพไปครับมันจะได้แข็งขึ้นกำแพง เอ่อก็โอเคครับคลิปนี้อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ <laughs> เออแล้วผมลืมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปผมลืมบอกครับ เหรียญที่เราได้มานะครับ ทั้งหมดนะห้าสิบสี่นะครับจากสามสิบเก้านะ ลองคิดจากสามสิบเก้านะจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดก่อน ได้มาทั้งหมดสิบห้าเหรียญนะครับก็ตามนั้นนะครับ เราลงเรทห้าครั้งได้มาสิบห้าเหรียญนะครับก็ สามคูณห้าสิบห้านะครับเท่ากับสิบห้านะ มันเรทครั้งหนึ่งมันได้มาทีละสามเหรียญนะครับ แล้วแบบคนที่อยู่ข้างบน <laughs> เล่นยังไงให้ถึงพันเจ็ดสี่สิบสามเนี่ย โคตรโคตรเยอะเลย อ๋อโอเคคลิปนี้ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับจบจริงๆนะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย